เยิงดา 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 เราเดิน เราเดินแล้วจ้า เยิงดาเต่านาละออ បងប្អូនพี่น้องគ្នា อยู่เหนื่อยเปลี้ยๆ จิตใจห่อเหี่ยว ลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสายพลางร้องออกไป យើងដើរ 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 យើងដើររៀងរាល់ថ្ងៃ យើងด่าหมายถึงเราเดิน ไม่ใช่เราเพลินกับการด่าใคร យើងដើរ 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 យើងដើររៀងរាល់ថ្ងៃ มิงมิงร้องแต่យើងដើរ เหมือนเก็บกดอะไรมาอยากด่าใครๆ หลงมารู้นะ พวกนุชชอบแต่จะขุดระบายในใจ วันๆ ก็เอาแต่ด่า ขับเคลื่อนทุกเวลาด้วยการด่าใคร ไม่ด่าก็ไม่สำนึก เพราะไม่รำลึกจะทำอะไร หลงมาไม่รู้ด้วยนะ แค่เดินหยับๆ หาหญ้ากินไป พวกนุชควรหัดกินหญ้า จะได้เลิกด่าว่าควายยังไง យើងដើរ។